เออ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น่ะ ข้อยสิพามาตอน โอ้ แม่นๆข้อยสิพามาเฮ็ดหมันต้นไม้เด้มื้อนี้น่ะ เฮ็ดหมันต้นไม้ก็เพื่อว่าบ่ให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกเฮาบ่อยากให้มันใหญ่นะ ต้นไม้ต้นใดที่เฮาบ่ต้องการให้มันใหญ่เฮาก็เฮ็ดหมันมัน วิธีเฮ็ดหมันก็คือ ตัดลงจนจำตอ ตัดลงจนตำตอแล้วก็ เอาถุงมาคลุมไว้ เป็นหยังเขาจึงเอาถุงคลุมไว้เพื่อที่บ่ให้อัน มันสังเคราะห์แสงได้บ่ให้แสงเข้าไปหามันเฮาก็คลุมไว้แบบนี้แล้วก็เอาหยังมาเต็งไว้ คลุมไว้แบบนี้ ก็หาหยังมาเต็งไว้มันก็สิ เจริญเติบโตบ่ได้ ก็ส่ำว่าทำหมันมันเลยเจริญเติบโตบ่ได้ ข้อยนี่เฮ็ดแต่แบบนี้ เฮ็ดแบบนี้นี่ ได้ผลมากเลยสำหรับอันที่ข้อยเฮ็ดได้แต่ว่าทุกเจ้าก็ โอ้ยบ่เชื่อบ่เชื่อก็จั่งไปเฮ็ดเบิ่งคันบ่เชื่อก็จั่งไปลองเฮ็ดเบิ่งแล้วสิเห็นว่ามันสิบ่ใหญ่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือการเฮ็ดหมันต้นไม้จ้ะคือคลุมไว้เลย
ตายไปเลย
มันก็สิบ่ใหญ่
ตายเน่าไปเลย
มันก็สิตายสิเน่าไปเลยบ่เจริญเติบโตเลยจ้ะ